การเสียชีวิตตอนทำบอลลูนโรคหัวใจเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงนะครับแล้วเสี่ยงแค่ไหนนะก่อนอื่นก็อยากจะแสดงความเสียใจกับครอบครัวเชฟหมีนะครับจริงเชฟหมีเนี่ยถือว่าเป็นอินฟลูด้านการทำอาหารท่านแรกๆเลยนะครับที่โด่งดังขึ้นมาโด่งดังมานานแล้วผมก็เคยดูนะครับด้วยความที่ผมเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งผมไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้แต่ผมถามเพื่อนที่ทำเขาเรียกว่า แคท เนี่ยคือการสวนหัวใจเป็นอาจารย์หมอโรคหัวใจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าในกรณีที่เส้นเลือดหัวใจยังไม่ได้อุดตันสามารถทำได้โดยที่ความเสี่ยงมีโอกาสเสียชีวิตเพียงแค่หนึ่งในพันอันนี้คือกรณีที่ยังไม่ได้มีอาการอะไรแต่ถ้ามีอาการแล้วหัวใจขาดเลือดแล้วโอกาสเสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นกลายเป็นหนึ่งในห้าหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเคยมีโรคหัวใจแล้วเคยช็อกเข้า ไอ ซี ยู แล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตกลายเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมละเลยเรื่องการตรวจสุขภาพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจนะเช่นเป็นเบาหวานนะไขมันในเลือดสูงมากนะครับขาดการออกกำลังกายนะหรือคนที่สูบบุหรี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้มันไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับใครนะครับพออายุมากขึ้นแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองนะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับทั้งคนที่มีความเสี่ยงและคนที่คิดว่าตัวเองไม่เสี่ยงเนี่ยอย่าลืมตรวจสุขภาพนะครับเป็นเรื่องสำคัญจริงๆครับ